สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆคำถามช่วงนี้ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนนะคะค่ะแล้วเดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปกับผอ.น้อยเองก็ทยอยทยอยตอบกันนะคะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหน ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามกันเข้ามา ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะมาเข้าสู่คำถามค่ะท่านที่สอบถามมา ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปไม่ควรเกินไม่ควรเกินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะอะไร เพราะว่าพอเราเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวนะจ๊ะท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามพอน้อยเข้ามา ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่สะดวกไปด้วยตนเองใช้หนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตหรือจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะคะค่ะเป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปอันนี้กรณีที่ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเอง นะจ๊ะท่านก็ลงนามตรงผู้มอบอำนาจส่วนผู้รับมอบอำนาจให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านที่อยู่ณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่สะดวกที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนนะจ๊ะค่ะก็เอกสารหลักฐานอันนี้กรณีใช้หนังสือมอบอำนาจเอกสารหลักฐานก็คือจะมีในส่วนของหนังสือมอบอำนาจนะคะเป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีการเคลื่อนไหวของตัวท่านเองนะจ๊ะค่ะเอกสารค่ะเอกสารค่ะที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุกรณีที่ไปลงด้วยตนเองได้ค่ะผอ.น้อยเองอยากให้ไปลงด้วยตนเองค่ะถ้าไม่สะดวกก็ใช้หนังสือมอบอำนาจถ้าไปด้วยตนเองค่ะก็จะเป็นสำเนาก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันของท่านหน้าสมุดบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนให้เงินให้ท่านได้สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะถ้าบัญชีมีการเคลื่อนไหวก็ใช้บัญชีนั้นเลยเลือกเอาค่ะบัญชีใดบัญชีหนึ่งนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วลงไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะจ๊ะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ